การกระทำของพระบัวขาบนั้นท่านพระครูรู้และเห็นมาโดยตลอด จริงอยู่บางครั้งท่านอาจจะไม่เห็นด้วยตาเพราะต้องวุ่นอยู่กับภารกิจต่างๆซึ่งนับวันก็มีมากขึ้นจนแทบไม่มีเวลาได้พักผ่อน หากท่านก็ทราบความเป็นไปของพระลูกวัดทุกรูป วิชาความรู้ต่างๆที่ได้เล่าเรียนฝึกฝนจนเชี่ยวชาญมาแต่ครั้งอดีต ช่วยท่านได้มาก โดยเฉพาะวิชาเห็นหนอด้วยเหตุนี้จึงไม่จำเป็นต้องไปเดินสำรวจเพื่อตรวจสอบว่าใครเป็นอย่างไรเพียงกำหนดเห็นหนอก็ทราบความเป็นไปของบุคคลที่ท่านต้องการทราบ ดังนั้นเมื่อพระบัวขาบเดินผ่านหลังกุฏิ ท่านจึงใช้ให้เด็กชายขาวไปบอกว่าสมภารต้องการพบ หลวงพ่อมีอะไรจะให้ผมรับใช้หรือครับ พระหนุ่มถามหลังจากทำความเคารพพระอุปัชฌาย์แล้ว ก็ไม่มีอะไรมากเพียงแต่อยากจะเรียกมาตักเตือนว่าการล้อเลียนผู้อื่นนั้น มิใช่สิ่งดีเพราะเท่ากับเธอกำลังทำกรรม ผมไปล้อเลียนใครหรือครับ อันนี้เธอคงทราบดี อย่ามาย้อนถามฉัน เมื่อกี้ใครล่ะที่ทำเป็นคนปากเบี้ยว เดินกระเพกกระเพกล้อเลียนพระชนวน ใครมาฟ้องหลวงพ่อหรือครับ ท่านคิดว่าจะต้องมีคนมาฟ้อง ไม่ต้องรอให้ใครมาฟ้องหรอก ฉันสังเกตเธอมานานแล้ว จึงได้เรียกมาเตือนว่า ให้เลิกเสีย ไม่เช่นนั้น กรรมจะตามสนอง สนองยังไงครับ ถามเพราะไม่เชื่อว่าเวรกรรมมีจริงทั้งที่พระมหาบุญเพิ่งสอนไปหยกหยก เธอจะได้แฟนปากเบี้ยวนะสิ ท่านพระครูพูดเพราะเห็น อย่ากลัวเลยครับหลวงพ่อยังไงยังไงผมก็จะไม่เป็นอย่างที่หลวงพ่อพูด เพราะแฟนผมสวยเป็นรองนางงามบ้านหมี่เชียวนะครับ พระหนุ่มถือโอกาสคุยโวโอ้อวด เอาละไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร อันที่จริงฉันก็รู้อยู่แก่ใจแล้วว่า คนดื้ออย่าสอน แต่ที่เตือนเพราะจะได้ไม่มาต่อว่ากันภายหลัง งั้นก็หมดธุระแล้ว กลับไปได้ พระบัวขาบจึงกราบสมภาร3 ครั้งแล้วเดินลงมา ครั้นพบเด็กชายขาวก็ถามขึ้นว่า เมื่อกี้มีใครมาหาหลวงพ่อหรือเปล่า ท่านอยากรู้เพื่อจะตามไปต่อว่าคนช่างฟ้อง ไม่มีครับหลวงพ่อท่านทำงานอยู่ข้างบนผมยังไม่เห็นว่ามีใครขึ้นไป แล้วท่านลงไปไหนบ้างหรือเปล่า ไม่ได้ลงไปไหนเลยครับเพลท่านก็ไม่ได้ลงมาฉัน เอถ้าเช่นนั้นท่านรู้เรื่องนี้ได้ยังไงกัน เรื่องอะไรหรือครับ เด็กชายใคร่รู้พระบัวขาบได้ทีจึงถือโอกาสระบายโทสะลงที่ลูกศิษย์ของสมภาร ไม่ใช่เรื่องของเอ็งเป็นเด็กเป็นเล็กอย่าเที่ยวได้มาสอดรู้สอดเห็นเรื่องของผู้ใหญ่ ประเดี๋ยวเขาจะหาว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอน ผมไม่มีพ่อไม่มีแม่ เด็กชายตอบเสียงห้วนด้วยรู้สึกโกรธ งั้นก็แสดงว่าหลวงพ่อเองไม่รู้จักสั่งสอน พระบัวขาบได้โอกาสว่าท่านพระครูเป็นการแก้แค้น นี่ท่านอย่ามาว่าหลวงพ่อของผมนะ ว่าผมยอมได้แต่ว่าหลวงพ่อผู้ซึ่งมีพระคุณยิ่งกว่าพ่อแม่ผม ผมยอมไม่ได้ เด็กชายพูดอย่างเอาเรื่อง แล้วเอ็งจะทำอะไรข้าหรือว่าจะไปฟ้องศาลเชิญเลยต่อให้ขี่ม้าสามศอกไปบอกอำเภอข้าก็ไม่กลัว คนเป็นพระท้ายเหยงเหยง ผมไม่ต้องไปถึงอำเภอหรอกแต่ผมจะขึ้นไปบอกหลวงพ่อเดี๋ยวนี้แหละ พูดพลางทำทีว่าจะขึ้นไปชั้นบนพระบัวขาบจึงเดินกลับกุฏิด้วยไม่อยากถูกสมภารตำหนิติเตียนเป็นคำรบสองของวันนี้ เห็นฝ่ายนั้นไปเด็กชายจึงกลับมานั่งอย่างที่เดิม นึกในใจว่า พระองค์นี้มาบวชเสียผ้าเหลืองสึกไปก็คงเปลืองผ้าลาย ทำไมวัดป่ามะม่วงต้องมีคนแบบนี้ด้วยนะ น่าสงสารหลวงพ่อจริงๆเด็กชายคิดงุ่นง่านอยู่ผู้เดียวพอดีกับบุรุษไปรษณีย์มาส่งจดหมายจึงนำขึ้นไปให้ท่านพระครู เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงอ่านข้อความบนแผ่นกระดาษซึ่งเขียนด้วยอักษรไทยตัวขยุกขยิกเหมือนคนเขียนกำลังเรียนอยู่ชั้นประถมทว่าการใช้ภาษาและตัวสะกดการันถูกต้องตามหลักไวยากรณ์ไทยทุกประการ นายวิโก้เขียนมาจากประเทศเดนมาร์ก กราบเรียนว่าจะพาเพื่อนร่วมงานมาปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานที่วัดป่ามะม่วงเป็นเวลา15 วัน จากนั้นจะพากันไปทัศนศึกษายังจังหวัดภาคเหนือและภาคอีสานแล้วจึงเดินทางกลับประเทศของตน เขาและคณะจะมาถึงท่าอากาศยานดอนเมืองตอนเช้ามืดของวันที่ 29 ตุลาคม จะเหมารถแท็กซี่จากสนามบินให้มาส่งที่วัด ท่านพระครูเห็นว่าเป็นช่วงที่เหมาะเพราะออกพรรษาแล้ว ทั้งพระหล่อก็คงสึกหาลาเพศ ท่านจะขอให้พระหล่อซึ่งจะกลับไปเป็นนายหล่อช่วยขับรถไปรับนายวิโก้และคณะ พาไปนมัสการพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรแก้วมรกต พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของไทย จากนั้นจึงค่อยพามาวัดป่ามะม่วง นับเป็นโอกาสดีที่ท่านจะได้ปฏิบัติหน้าที่ในฐานะเป็นเจ้าของบ้าน เรื่องการต้อนรับขับสู้อาคันตุกะผู้มาเยือนนั้น พระพุทธองค์ก็ทรงสอนไว้ เรียกว่า ปฏิสันถานสองได้แก่ อามิสปฏิสันถาน คือการต้อนรับด้วยสิ่งของ และธรรมปฏิสันถาน คือการต้อนรับด้วยธรรมะ อามิสปฏิสันถาน คือการต้อนรับด้วยสิ่งของ และธรรมปฏิสันถาน คือการต้อนรับด้วยธรรม ท่านนึกถึงคำประพันธ์ที่กวีผู้หนึ่งแต่งไว้ เป็นธรรมเนียมไทยแท้แต่โบราณ ใครมาถึงเรือนชานต้องต้อนรับ ทั้งน้ำท่าตามมีและตามเกิด ให้เพลินเพลิดกายากว่าจะกลับ ภิกษุวัย40เศษตั้งใจว่าจะปฏิบัติหน้าที่ให้ดีที่สุด แต่ก่อนอื่นเห็นจะต้องโทรจิตไปบอกนายวิโก้เสียก่อนว่า ท่านจะส่งนายหล่อไปรับที่สนามบิน แม้จะมีลูกศิษย์ลูกหามากมาย หากก็มีหนุ่มนอร์เวย์ผู้เดียวเท่านั้น ที่ท่านสามารถใช้จิตคุยกับเขาได้ นายวิโก้มาได้ของดีไปจากเมืองไทย ส่วนลูกศิษย์คนอื่นๆนั้น ยังมือไม่ถึง เพราะพวกเขาไม่รู้ ทั้งไม่ใฝ่ใจที่จะรู้ว่าเมืองไทยนั้นมีของดีอะไร ถึงวันที่ 29 ตุลาคม ทิศศึกใหม่มารับท่านพระครูเวลา 3:00 ตามนัด การได้มีโอกาสเข้ามาสู่ร่มกาสาวพัสอีกครั้ง ทำให้เขาเป็นคนที่มีคุณภาพยิ่งกว่าเดิม บวชครั้งแรก เขาไม่รู้อะไรมากนัก เพราะเป็นการบวชตามประเพณี หากในครั้งนี้ เขาได้อะไรมากขึ้น อย่างน้อยก็ได้สัปปุริสธรรมครบทั้ง7ข้อ นิสัยล่าช้ามาไม่ตรงตามนัด พลันมาลายหายไป ว่าที่จริงแล้วเขาซาบซึ้งกับการถือเพศบรรพชิตเป็นอย่างมาก หากไม่ห่วงแม่ประยงและลูกๆ ก็คงไม่ยอมสึกหาลาเพศเป็นแน่ นายวิโก้ดีใจนักที่ท่านพระครูมารับเขาและเพื่อนๆทั้งดีใจและเกรงใจเพราะรู้ว่าท่านมีงานมากและคงต้องทิ้งงานมา ตอนคุยกันท่านบอกเพียงว่าจะให้นายหล่อขับรถมารับ จะได้ไม่ต้องเสียค่าแท็กซี่ โยมสาลี่กับคิมน้อยไม่ได้มาด้วยหรือ ท่านถามถึงศิษย์สะใภ้และลูกชายของหล่อน ไม่ได้มาครับลิลลี่เขาไม่อยากมากับคนหมู่มาก แล้วก็มีแต่พวกผู้ชายเขาฝากกราบหลวงพ่อด้วยครับ หนุ่มใหญ่ตอบจากนั้นจึงแนะนำเพื่อนๆวัยเดียวกันกับตนให้รู้จักท่านพระครู หนุ่มจากต่างแดนทั้ง7คนนั่งคุกเข่าแล้วกราบ3ครั้งแบบเดียวกับที่นายวิโก้ทำเมื่อตะกี้ กราบเสร็จจึงลุกขึ้นยืน สมภารวัดป่ามะม่วงทักทายปราศัยกับบุคคลทั้ง7โดยมีวิโก้เป็นล่าม ครั้นเห็นว่าพอสมควรแก่เวลาแล้วจึงนำพวกเขาไปขึ้นรถเพื่อไปยังวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ซึ่งอยู่ทางด้านใต้ของท้องสนามหลวง ท่านพระครูนั่งหน้าคู่กับคนขับส่วนนายวิโก้กับเพื่อนๆนั่งข้างหลัง ออกจากดอนเมืองได้พักใหญ่ๆก็มาถึงถนนราชดำเนินกลางอันเป็นทางตรงไปสู่ท้องสนามหลวง หนุ่มต่างแดนนายหนึ่งเกิดปวดปัสสาวะจึงบอกนายวิโก้ เพื่อนๆอีก6คนครั้นได้ยินเลยเกิดความรู้สึกอยากเข้าห้องสุขาบ้าง คนเป็นหัวหน้าจึงเคาะกระจกบอกคนขับ พอดีเป็นจังหวะที่รถติดไฟแดงเขาจึงชะโงกหน้าออกไปบอกนายหล่อ นายหล่อเรียนท่านพระครูให้ทราบ เลยเป็นอันทราบกันทั้งคันรถว่าผู้โดยสารต้องการห้องสุขา งั้นก็เลี้ยวเข้าบางลำพูตรงสี่แยกคอกวัวก็แล้วกัน ไปขอเข้าที่วัด ข้ารู้จักกับเจ้าคุณรูปหนึ่ง ชอบพอกันมาหลายปี ท่านเคยมาที่วัดป่ามะม่วงหลายครั้ง เมื่อเอ่ยนามเจ้าคุณรูปนั้นปรากฏว่านายหล่อก็รู้จักทั้งยังเคยขับรถพาท่านไปเที่ยววัดพระนอนจักรีในฐานะเป็นอาคันตุกะของท่านพระครู เมื่อสัญญาณไฟเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีเขียว นายหล่อจึงออกรถ ถึงสี่แยกคอกวัวก็เลี้ยวขวาเข้าบางลำพู สักครู่ก็มาจอดที่หน้ากุฏิหลังหนึ่ง ท่านพระครูรู้สึกโล่งใจที่พบท่านเจ้าคุณ จึงพูดกับนายวิโก้ว่า บอกเพื่อนเพื่อนให้ลงจากรถมาเข้าห้องน้ำ เจ้าของกุฏิกับหลวงพ่อชอบกันมานาน เมื่อทุกคนลงจากรถท่านจึงพาเข้าไปกราบท่านเจ้าคุณ กระผมพระครูเจริญจากวัดป่ามะม่วงครับ กระผมกับนายหล่อไปรับชาวต่างประเทศที่สนามบินดอนเมือง แล้วยังไง เจ้าคุณถามใบหน้าไม่บ่งบอกว่ามีปฏิสันถานคารวตาแต่อย่างใด กระผมจะขออนุญาตให้พวกโยมเขาใช้ห้องสุขาขอรับ เห็นใบหน้าบอกบุญไม่รับของเจ้าคุณ ท่านพระครูรู้สึกใจฝ่อขึ้นมาทันที ที่นี่มีแต่ส้วมพระไม่มีส้วมโยมให้เข้าไม่ได้ พูดเสียงสะบัดสะบัดแล้วจึงหยิบหนังสือพิมพ์ขึ้นมาอ่านในท่านั่งไขว่ห้าง ไม่สนใจใยดีต่ออาคันตุกะทั้ง8คนกับ1รูป งั้นกระผมก็ขอลา ท่านพระครูบอกลาโดยไม่ได้กราบ เพราะถึงกราบเจ้าคุณก็คงไม่เห็นด้วยว่าหนังสือพิมพ์บังไว้ ออกมาจากกุฏิแล้วนายวิโก้จึงพูดสัพยอกว่า ไหนหลวงพ่อบอกว่าชอบกันมานานยังไงล่ะครับคนชอบกันมานานเขาต้อนรับอย่างนี้เองหรือ ไม่พูดเปล่าหากหันไปบอกเพื่อนๆด้วยภาษาเดนมาร์ก คนทั้ง7พากันอมยิ้มสมภารวัดป่ามะม่วงรู้สึกเสียหน้าพูดกับศิษย์เอกว่า เจ้าคุณท่านทำให้หลวงพ่อรู้สึกว่าหน้าเหลืออยู่2 นิ้ว ไม่ไหวเลย ที่ท่านไปวัดเราเราต้อนรับขับสู้อย่างดีแต่พอเรามาวัดท่านท่านกลับทำแบบนี้ เล่นเอาหลวงพ่อเสียหมดเลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวหลวงพ่อจะพาไปเข้าที่ร้านกาแฟหน้าวัด หลวงพ่อรู้จักกับเฒ่าแก่ ชอบกันมานานอีกหรือเปล่าครับ ศิษย์เอกสัพยอกอีก เอาเถอะคราวนี้รับรองว่าได้เข้าแน่ เดินตามมาก็แล้วกัน แล้วท่านจึงเดินนำหน้าไปยังร้านกาแฟหน้าวัด เฒ่าแก่กำลังชงกาแฟ ขายให้ลูกค้า ครั้นเห็นท่านก็ร้องทักทาย สวัสดีท่านไปไหนมา ท่านพระครูรู้สึกใจมาเป็นกองจึงบอกเฒ่าแก่ว่า อาตมาไปรับลูกศิษย์ซึ่งมาจากต่างประเทศ จะมาขอเฒ่าแก่เข้าห้องน้ำหน่อย ข้าวใหม่หลายเหล็กอีกำลังซักผ้า เท่าแก่ปฏิเสธอย่างไม่มีเยื่อใย สมภารวัดป่ามะม่วงมีอันต้องเสียหน้าอีกเป็นคำรบสองของวันนี้ ท่านจึงกำหนดคิดหนอคิดหนอเพื่อจะได้เกิดปัญญาแก้ปัญหาให้ลูกศิษย์ได้ บัดดล ปัญญาก็บอกท่านว่า สั่งกาแฟมากินสิ ท่านจึงบอกพวกเขาว่า เข้าไปในร้านทานกาแฟกันหน่อย นายวิโก้ซึ่งบัดนี้ไม่มีแก่ใจจะพูดจาสัพยอกจึงบอกเพื่อนๆให้เข้าไปนั่งเพื่อนคนหนึ่งกระซิบว่าเขาปวดจวนจะไหลอยู่แล้ว เมื่อทุกคนเข้ามานั่งนายหล่อจึงลุกออกไปสั่งกาแฟร้อนมาเลี้ยงกันเท่าแก่ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่หันไปบอกลูกค้าใหม่ว่า รอเหลียวนะเหลียวเหลียวหลาย งั้นก็ขอเข้าห้องน้ำก่อนแล้วกัน ท่านพระครูได้โอกาส หลายเลยหลายเลย แกหันไปตะโกนบอกลูกน้องที่กำลังนั่งซักผ้าอยู่ในห้องน้ำว่า พวกเลือกออกมาก่อนลูกค้าเขาจะใช้ห้องน้ำ เมื่อเด็กสาวสองคนออกมาบรรดาผู้มีทุกข์ก็ทยอยกันเข้าไปปลดทุกข์เป็นอันว่าท่านพระครูสามารถแก้ปัญหาให้ลูกศิษย์ได้สำเร็จ ออกจากวัดพระศรีรัตนศาสดาราม นายหล่อจึงพาพระอุปัชฌาย์และอาคันตุกะไปฉันและรับประทานอาหารเช้าที่ท่าพระจันทร์ สมภารวัดป่ามะม่วงคิดจะไปกราบเยี่ยมเจ้าคุณโชดกที่คณะห้าวัดมหาธาตุแต่เมื่อเห็นหนอรายงานว่าท่านไปขอนแก่นจึงพาลูกศิษย์และคณะกลับวัด เจ้าคุณรูปนั้นแย่มากนะครับหลวงพ่อที่หลังมาวัดเราอีกผมจะไม่ต้อนรับจะไม่รับใช้ใดๆทั้งสิ้น นายหล่อชวนคุยเมื่อรถแล่นผ่านดอนเมืองมาแล้วเห็นพระอุปัชฌาย์ไม่ตอบจึงพูดต่อว่า แบบนี้เข้าตำราดีแต่กินถูกไม่ใช้ เห็นแก่ตัวคบไม่ได้ ท่านพระครูนั่งฟังและออกจะเห็นด้วยกับลูกศิษย์เพราะเจ้าคุณรูปนั้น เป็นอย่างที่เขาว่าจริง หากท่านไม่มาประสบด้วยตนเองก็คงยังไม่รู้ แทบไม่น่าเชื่อว่าในสังคมของสงฆ์ซึ่งถือเป็นสังคมของผู้มีคุณธรรมสูงสุดจะมีคนประเภทนี้ปะปนอยู่ เกิดท่านมาที่วัดอีกหลวงพ่อจะต้อนรับขับสู้เหมือนแต่ก่อนไหมครับ ลูกศิษย์ถามเห็นท่านไม่พูดเขาจึงหาวิธีให้ท่านพูด ก็ต้องทำไปตามหน้าที่ เพราะข้าเป็นศากยบุตรพุทธโอรส สิ่งใดที่เสด็จพ่อตรัสสอนไว้ ข้าก็ต้องปฏิบัติตาม จะเอาเรื่องส่วนตัวมาปะปนไม่ได้ เอาละ ข้าจะสาธยายให้เอ็งฟังว่า ทำไมถึงต้องทำ คือมีคำสอนที่เรียกว่าคารวตาหกได้แก่ 1. สัตถุคารวตา ความเคารพในพระพุทธเจ้า 2. ธรรมคารวตา ความเคารพในพระธรรม 3. สังฆคารวตา ความเคารพในพระสงฆ์ 4. สิกขาคารวตา ความเคารพในการศึกษา 5. อัปปมาทคารวตา ความเคารพในความไม่ประมาท 6. ปฏิสันถานคารวตา ความเคารพในปฏิสันถาน ธรรมะหกอย่างนี้ ย่อมเป็นไปเพื่อความไม่เสื่อมแห่งภิกษุ เพราะฉะนั้น ถ้าข้าไม่ต้อนรับเจ้าคุณรูปนั้น เท่ากับข้าไม่มีปฏิสันถานคารวตา ท่านพระครูอธิบาย ถ้าเช่นนั้นสิ่งที่เจ้าคุณปฏิบัติต่อหลวงพ่อและพวกผมก็เท่ากับท่านไม่มีปฏิสันถานคารวตา ย่อมเป็นไปเพื่อความเสื่อมแห่งตัวท่าน เพราะท่านเป็นภิกษุ อันนั้นก็เป็นเรื่องของท่าน ไม่เกี่ยวกับข้า สมณะตอบเสียงเรียบ ไม่เกี่ยวได้ยังไงล่ะครับ ก็ท่านทำให้หลวงพ่ออับอายขายหน้า ผมเงี้ยสงสารหลวงพ่อจังเลย นั่นสิ หน้าข้าเหลืออยู่2 นิ้ว ทำไมเอ็งไม่ช่วยข้าล่ะ ผมก็อยากช่วยเหมือนกันครับ โดยเฉพาะตอนที่เพื่อนๆ นายวิโก้ยิ้มเยาะหลวงพ่อ ผมอยากจะแก้ตัวแทน แต่เสียดายที่ผมส่งภาษาไม่เป็น เพราะเรียนมาน้อย เขาแก้ตัว อย่ามาแก้ตัวเลย เพราะเอ็งไม่อยากช่วยข้าต่างหากล่ะ เอ็งดีใจที่เห็นข้าหน้าแตก สมภารวัดป่ามะม่วงเริ่มกระเซ้าเย้าแย่ โถโถโถ ใครจะไปทำอย่างนั้นกับหลวงพี่ที่เคารพ นายหล่อว่าหลวงพ่อกลายเป็นหลวงพี่ เพราะกลอนพาไป โยมโถ แก่แก่คราวพ่อคราวแม่ อย่าไปเรียกแกโถเฉยๆ ต้องเรียกป้าโถ หรือน้าโถ ท่านพระครูตั้งใจยั่ว ครับ ป้าโถก็ป้าโถ ลูกศิษย์คล้อยตาม ดีว่านอนสอนง่ายอย่างนี้ จะได้เจริญรุ่งเรืองต่อไปในอนาคต เรื่องนั้นหลวงพ่อไม่ต้องห่วง ผมเป็นศิษย์ก้นกุฏิพระครูเจริญก็ต้องเจริญอยู่แล้ว คฤหัสถ์พูดจ้อยๆ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อตอนเช้า ทำให้ข้าเห็นสัจธรรมอย่างหนึ่ง บรรพชิตเปลี่ยนเรื่องสนทนาเสียทันใด หลวงพ่อเห็นอะไรหรือครับ เห็นทุกข์นะสิ ทำให้ข้านึกถึงพระพุทธวจนะที่ว่าการเกิดเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ การไม่เกิดเป็นเหตุให้เกิดสุข เมื่อมีการเกิดเป็นอันหวังได้ทุกข์นี้ คือความหนาว ความร้อน ความหิว ความกระหาย อุจจาระ ปัสสาวะ สัมผัสไฟ สัมผัสท่อนไม้ สัมผัสศาสตรา สรุปแล้ว เหตุของทุกข์ทั้งหลายย่อมมาจากการเกิด และทุกข์ที่พวกเราเผชิญกันเมื่อตอนเช้า ก็คือปัสสาวะ เมื่อก่อนข้าไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่ว่า ปัสสาวะมันทุกข์ได้อย่างไร แต่ตอนนี้เข้าใจแจ่มแจ้งชัดเจน แล้วก็เข้าใจไปถึงอุจจาระด้วย เพราะฉะนั้นข้าจึงอยากจะช่วยปลดทุกข์ให้กับญาติโยม อันเนื่องมาจากอุจจาระปัสสาวะ หลวงพ่อจะทำไงหรือครับ ลูกศิษย์ไม่เข้าใจ สร้างห้องสุขาไงล่ะ กลับไปนี่ข้าจะสร้างห้องสุขาเพิ่มอีก20ห้อง จากที่มีอยู่แล้ว10ห้อง ญาติโยมที่มาทำบุญ จะได้ไม่ต้องเข้าคิวรอห้องสุขากัน แม้หลวงพ่อ ผมเห็นแต่เขาสร้างกุฏิสร้างโบสถ์กัน แต่นี่หลวงพ่อจะสร้างส้วม แล้วจะได้บุญเท่าสร้างกุฏิสร้างโบสถ์ไหมครับ นายหล่อรู้สึกกังขา ข้าว่าจะได้บุญมากกว่าด้วยซ้ำ เอ็งลองคิดดูสิ คนที่เขาต้องการใช้สุขาน่ะ เพราะเขากำลังมีทุกข์ เท่ากับเราช่วยปลดทุกข์ให้เขา ว่าแต่ว่าตอนนี้ข้าก็ไม่มีปัจจัยส่วนตัว พอที่จะมาสร้างห้องสุขา20ห้องได้ เห็นจะต้องไหว้วานเองให้เอาแหวนเพชรไปขาย ลองถามแม่ประยงดูก่อน เผื่อเขาอยากซื้อไว้เอง บอกว่าข้าขอราคาเท่ากับห้องสุขา20ห้องเท่านั้น ท่านหาทางคืนแหวนให้แม่ประยงซึ่งเท่ากับยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวถึงอย่างไรแหวนวงนั้นก็คงราคามากกว่าเงินที่จะใช้จ่ายในการสร้างห้องสุขา ครับแล้วผมจะจัดการตามนี้หลวงพ่อสบายใจได้ เมื่อถึงวัดป่ามะม่วงท่านพระครูจัดการให้นายวิโก้และคณะพักที่กุฏิกรรมฐานโดยให้แยกกันพักคนละหลังจะได้สะดวกแก่การปฏิบัติ นายวิโก้ได้พักกุฏิที่นางสะอิ่งสร้างถวายเพราะรู้เรื่องราวของเจ้าของกุฏิเป็นอย่างดี เมื่อทุกคนเข้าที่พักเรียบร้อยแล้วท่านจึงกลับมายังกุฏิและนำแหวนเพชรมาให้กับนายหล่อ หนุ่มใหญ่วัยไล่เลี่ยกับสมภารรับไปแล้วจึงลากลับบ้านเรือนตน วันรุ่งขึ้นอาคันตุกะรายแรกที่มาเยือนท่านสมภารก็คือนายหล่อกับแม่ประยง ทันทีที่พบพระอุปัชฌาย์สามีแม่ประยงก็รายงานว่า เขาไม่ยอมซื้อครับหลวงพ่อแล้วเขาก็ไม่ยอมให้ขายด้วย เขาไปติดต่อช่างสร้างห้องสุขาแล้ว ช่างเขาคิดราคาห้องละ 1,500 บาท20 ห้องเขาคิด 25,000 บาทลดไป 5,000 บาท แม่ประยงเขาจะออกเองแต่มีข้อแม้ว่าหลวงพ่อจะต้องเก็บแหวนวงนี้ไว้ และจะไม่ขายให้คนอื่น เจ้าของกุฏิจึงพูดกับแม่ประยงว่า คงไม่ได้หรอกโยม อาตมาตั้งใจจะสร้างเอง ไม่ต้องการจะรบกวนญาติโยม อีกประการหนึ่ง อาตมาก็ไม่ต้องการจะเก็บแหวนวงนี้ไว้ เพราะของมีค่า ย่อมไม่สมควรแก่สมณะ ถ้าโยมไม่รับซื้อไว้ อาตมาก็จะให้เขาเอาไปขายร้านเพชร ท่านพระครูพูดเสียงหนักแน่นท่านจะไม่ยอมแพ้แม่ประยงเหมือนที่นายหล่อยอม เมื่อท่านพูดมาอย่างนี้แม่ประยงก็ไม่รู้จะทำประการใด หากเป็นนายหล่อก็คงบังคับขู่เข็นได้เพราะเขายอมเธอทุกอย่างแต่นี่เป็นหลวงพี่เจริญที่เธอเคยหลงไหลได้ปลื้มสมัยที่ท่านเป็นนักดนตรีฝีมือเอกทว่าเหตุการณ์เหล่านั้นได้เกิดขึ้นและจบลงแล้วในอดีตขืนฟื้นฝอยหาตะเข็บความลับก็จะแตกเสียเปล่าๆจึงพูดขึ้นว่า ถ้าเช่นนั้นดิฉันก็จะรับซื้อไว้ในราคา 50,000 บาทแต่วันนี้ดิฉันเตรียมมาถวายแค่ 25,000 บาทพรุ่งนี้ดิฉันจะให้ทิดหล่อนำที่เหลือมาถวาย ยังไม่ต้องรีบหรอก อาตมายังไม่มีธุระต้องใช้เงิน ฝากไว้ก่อนก็แล้วกัน จะใช้เมื่อไร อาตมาจะบอกไปทางโยมหล่อ งั้นก็ตามใจท่านแล้วกัน พี่หล่อเรากลับกันเถอะ พูดเสียงประชดนิดๆ คนกลัวเมีย ผู้ซึ่งไม่รู้ตื้นลึกหนาบาง จึงพาภรรยากลับบ้าน สมภารวัดป่ามะม่วง รู้สึกโล่งใจที่แก้ปัญหาไปได้อีกเปลาะหนึ่ง และที่สำคัญกว่านั้นก็คือ วัดป่ามะม่วงจะมีห้องสุขาเพิ่มขึ้นอีก 20 ห้อง